สวัสดีครับนะครับอยู่ผมไวโปเหมือนเดิมนะครับหรือว่าจันแบงค์นะฮะวันนี้เราก็มากับ deck Twin นะครับหลายคนเนี่ยเรียกร้องเหลือเกินนะครับว่าช่วยทำ deck Twin ให้ทีครับทำ deck Twin ให้ทีครับหลังจาก คลิปที่แล้วนะครับสเนปนะครับประสบความสำเร็จนะครับหลายคนเอาไปไต่ที่ rank ขึ้นกันรัวๆแล้วก็ได้ทั้งเท่ได้ความมันแล้วก็สู้กับ deck meta ได้ด้วยนะครับ มารอบนี้นะครับ ผมมาที่ Twin นะครับเพราะว่าผมไปลองปั้นแฮร์รี่กับเนวิลมาแล้วมันไม่ไหวครับผมนะครับแฮร์รี่นี่คือแพ้รัวจัดมันยังไม่พอนะครับมันต้องเลเวลการ์ดเยอะกว่านี้มันเคลียร์ไม่ไหวนะครับส่วนเนวิลเนี่ย ก็ช่วงนี้เนี่ยคือมันไม่ได้เป็น deck ที่แย่แต่ว่าต้องบอกว่าช่วงนี้ meta มัน สู้กับ meta ได้ยากนะครับอันนี้ผมไปคุยกับ DWT มาก็ DWT มือหนึ่งเนวิลยังพูดเลยว่า ตอนนี้มันแพ้หลาย deck เกินนะก็ขนาดเขาเองก็ยังไม่ค่อยได้กดเลยครับช่วงนี้แฮกิตเก่งก็ดิงก็เล่นแต่แฮกิตเหมือนกันนะครับก็เลยเป็นคิวของ Twin ที่ผมเนี่ยบิวมาแล้วแบบว่า สู้ได้นะครับสู้กับ deck meta ได้แล้วก็ มันโหดที่ผมคิดนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าจังหวะการเล่นมันคล้ายๆเหมือนเล่นเบลล่านะอะไรประมาณนี้โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดู deck กันเลยดีกว่าครับผมนะครับโอเคเริ่มจากใบแรกนะครับ deck เราก็จะใส่ตุ่นมาเพราะว่าเป็น deck ช้านะครับก็จะ โยนตุ่นไปก่อนได้นะครับแล้วก็ค่อยๆดูทรงได้นะครับแต่ว่า สิ่งแรกที่ต้องไปเลยคือนี่นะครับคือ Companion นะตัวแรกต้องรีบปล่อยเลยแต่เดี๋ยวค่อยพูดถึงนะครับ ก็2การ์ดเก่งของเกมครับไม่ต้องพูดถึงแทบจะทุก deck ถ้าไม่ใช่สาย spell ยังไงก็ต้องใส่ครับผมบุ๊กกับ Bomb นะครับบุ๊ก Bomb คู่หูนะครับ Bomb บุ๊กบุ๊ก Bomb นะครับแล้วก็นี่ครับผมเนี่ยคือผู้นำแบบว่าเบสบอลมาสู่ประเทศไทยแล้ว <laughs> หลายคนอาจจะเล่นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าผมเนี่ยมาเผยแพร่ลัทธิเบสบอลให้กับอีกหลายๆคนที่ไม่เคยได้ลองนะครับ ตั้งแต่เบลล่านะครับตั้งแต่สเนปแฮกิตนะครับจนมาถึง Twin นะครับโอ้โหผมบอกเลยว่า4ใบเนี่ยแทบจะเป็นการ์ดแบบว่าที่ผมใส่ได้ในทุก deck ในตอนนี้เลยนะครับ คือมันเก่งนะครับ ความเก่งไม่ต้องพูดถึงครับปูที่เต้นเล้าสายสะโพกโยกเอวนะครับผมบวกกับเบสบอลครับซัดหน้าไปเรื่อยๆครับยิ่งเอ็กโคผมบวก2ด้วยนี่บอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดจัดๆนะครับผม แรงถึงใจแน่นอนนะครับ แล้วก็ มาที่คูซิโอครับนะเลือกที่จะใส่เป็นคูซิโอเพราะว่าเราต้องการมีเวทเอาไว้ cancel รอนนะครับแล้วก็ไว้เคลียร์ตัวที่มันใหญ่ๆหรือไว้เคลียร์คาซันด้าไว้เคลียร์ เฮอร์ไมโอนี่หรือป้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่แบบเป็น single target ที่เราควรจะต้องรีบฆ่าให้เร็วที่สุดนะ ก็ที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ ก็เลยเลือกที่ใส่คูซิโอนะเพราะว่าตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย หรือ backline เนี่ย เรามี Book Bomb บวกกับ เบสบอลที่สามารถเคลียร์ได้นะอย่างตุนอย่างกล่องหรืออะไรเงี้ยเราสามารถตอดได้ ยิ่งคาซันด้า backline นี่บางทีเรา book ไปกระเด้งมาแล้วจะคูซิโอเงี้ยเราทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอนเรามาเร็วมากครับ เรารีบปล่อยตัวแรกไปแล้วก็รอนมาก็เราก็รอนโถมไปบวกกับเบสบอล poke ได้เรื่อยๆครับ ประมาณนี้เนาะนะครับอ่ะมาที่ใบนี้ครับใบนี้เนี่ยตอนแรกผมลองเป็นน้องแมวนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าน้องแมวมัน sticky board ก็จริง แต่ว่ามันทับ role เดียวกับ Golem ก็คือเป็น role ที่แบบ คือแมวมันเหมือนเป็นแบบเป็น semi tank อะ Golem มันเหมือนเป็นแบบ full tank อะนึกออกไหมเป็นแทงหลักแล้วก็เป็นแบบ semi tank อะไรเงี้ย ผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันค่อนข้างทับกันนะครับ ก็เลยลองเปลี่ยนเป็นนกชมพูด้วยความที่เอโคมันบวก 2 ด้วยนะครับ ซึ่ง work กว่าตอนก่อนหน้านี้นะครับ เพราะอะไรเพราะว่า ผมเล่นเอโคเนี่ย ผมจะเลือกที่จะแบน mage เป็นหลักนะครับ ผมสู้กับพวกลองสู้กับพวกเบลล่ากับแฮกิตดูว่ามันไหวหรือไม่ก็คือไปวัดกับแบบ2 deck ที่แข็งที่สุดในเกมเลยนะครับ คือแฮกิตกับเบลล่านะครับ โอ้ยนะครับ ลมเดินนะครับผม ซึ่งมันเนี่ยถือว่า ได้ดีเลยเพราะว่าอะไร เพราะว่าส่วนมากแฮกิตกับเบลล่าแล้วเนี่ย มันจะเล่น Golem เป็นหลัก คือตอนนี้ meta เนี่ยคนไม่ค่อยเล่นมังกรแล้ว ยกเว้นมังกร 15 บวกนะครับ ซึ่งเราจะเจอ Golem แทบจะทุกเกมเลย ถ้าไม่ใช่ deck เวทนะครับ แล้วนกเนี่ยมันเคลียร์ยาก นะครับ มันเคลียร์ยากมาก เพราะว่ามันไม่ได้บิน 2 ตัวเหมือนพิกซี่ มันบินแบบมันบินแย่แล้วก็บินอึกอักอึกอักแล้วเลือดมัน100กว่าครับ คือปกติแล้วเนี่ยเบลล่าแฮกิตหรือเนวิลเนี่ย deck ภาคพื้นทั้งนั้นเลยครับ แล้วมันจะไม่มีตัวที่ยิงอากาศ มันต้องเอาคนยิงเองหรือมันก็ต้องใช้ spell อาจจะต้องยอม Incendio เลย แล้วบางที Incendio ไปโดนไปตัวเดียวอะไรเงี้ยมันบินโฉบน้ำคาแล้วมัน fear damage ค่อนข้างแรงครับ ก็คือประโยชน์มันคือแบบเคลียร์ยากแม้ว่าเรื่องมันจะดูร้อยกว่าดูน้อยนะ แต่ยากจริงครับ แล้วก็ทำ damage ใส่ตัวพวก Golem พวก ถ้าเราเคลียร์ระเบิดตลอดนะ คือ Golem แทบจะโดนกินฟรีตลอดเลยครับ คล้ายๆเหมือนเราใช้พิกซี่ในการแก้นั่นแหละครับ แต่พิกซี่มันเคลียร์ง่ายกว่าแค่นั้นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูใน gameplay กันว่านกเนี่ยมัน ช่วยอะไรได้ดีแค่ไหนนะครับผม แล้วก็มาที่ตัวสุดท้ายครับ ไม่ต้องพูดถึงตัวนี้นะครับ โอ้โห แทบจะเป็น best regen ที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้ละมั้งนะครับ ใส่แทบจะทุก deck นะครับสเนปทวินแฮกิตเบลล่านะครับ deck อะไรก็ตามที่มัน summon แม่งใส่หมดนะครับ ดีมันไม่ใส่ใน mage ด้วยนะครับผม <laughs> คือมันเก่งมากครับ Golem ตอนนี้นะ ก็ต้องยอมรับนะครับ ต้องใส่ติดไว้เพราะว่าเป็นแบบแทงที่ sticky board เหนียวมากเลยนะครับ decklist ก็จะประมาณนี้เนาะมันก็จะเหมือนเดิมกับพวกแฮกิตหรือว่า deck อื่นที่ผมเคยแนะนำไปนะครับ วิธีการใช้ก็อย่างที่รู้กันอยู่แล้วเนาะพูดทุกคลิปนะครับ bomb book นะครับ อันนี้ก็ต่อ damage เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ golem นะครับก็ปล่อยไปไม่มีอะไรนะครับ แล้วที่เหลือเราก็รอเคลียร์รอแก้นี่ก็ไว้ใช้ตอนที่อาจจะเคลียร์ golem อาจจะเคลียร์บอร์ดต่างๆ ที่เขาฝัดมานะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ decklist เดี๋ยวเราไปดู companion กันต่อครับ companion นะครับก็จะ เลือกใช้ตัวที่ คือต้องบอกว่า Twin เนี่ยมันคือ companion มามี 6 ตัวถูกไหมครับ 1 2 3 แล้วตัวที่ 4 เนี่ยจะ random อาจจะ random ออกเป็นไททันวิปริตอาจจะ random ออกเป็นรอหรือป้าก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งมัน random นะ 4 5 6 นะครับ ก็พยายามเอาตัวที่แบบมาแล้วมันแบบ มัน Impact หรือมันได้ใช้ใช้ง่าย เรียกว่าใช้ง่ายแล้วกันนะครับ บางคนบาง list ก็อาจจะใส่ไอวี่อะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าไอวี่บางทีเราถือเหนียวมือไปนิดนึง ซึ่งผมอยากใช้ตัวที่ แบบมันปล่อยได้เลยอ่ะไม่ต้องรอนึกออกไหมครับ อย่างมาถึงเนี่ย start turn ปุ๊บ เราปล่อยไททันวิปริตแม่งวิ่งมาเหยียบหน้าแม่งเลยจบนะครับ มันไปยืนค้ำไปแทงไปล่อ damage ไปอะไรด้วยเยอะแยะมากมาย แล้วเราก็set up board ปุ๊บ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 แล้วเดี๋ยวรอนพออีกฝ่ายเริ่มจะตั้งบอร์ดสู้ปุ๊บ เรารอนสวยๆ ปึ้ง นะครับรอนเสร็จปุ๊บบอร์ดเราก็สู้ต่อคือมัน tempo ต่อเนื่องตึ๊กตึ๊กตึ๊กพออีกฝ่ายเริ่มแบบตั้งลำกันได้และเริ่มจะสูสีสูสีเราลงป้า คือ companion เราจะมาก่อนเสมอครับ เพราะว่าTwin Echo เนี่ยมันลด cooldown ด้วยนะครับ แล้วก็ มีเยอะกว่าด้วยนะ ก็คือมาก่อนแล้วเราเล่นเร็วไงเราปล่อยเร็วตลอดนะครับ ก็ป้ามาปุ๊บก็ บวกกับเบสบอลตีเป็นทีนี่คือแบบ ดอกกัน100กว่า คือตีแบบโดนแนวยาวไปหลายๆตัวเพราะว่า damage มันคูณ2ไงแรงมากครับพอตัว4เนี่ยเราอาจจะป้าเราอาจจะรอหรือเราอาจจะเป็นไททันเราก็ปล่อยๆไปคือมันปล่อยง่ายไงนะครับ ไม่ต้องถือนาน นั่นคือแบบว่าจุดเด่นที่ผมนำมาใช้นะครับ เพราะว่า มันไหลลื่นอะเราใช้คอมมันเราไม่มีเอฟเฟกต์อื่นที่ทำให้สู้บอร์ดได้ดี เราไม่ได้มี heal เหมือนแฮกิตเราไม่ได้มีเบลล่าที่มันมีเดเตอร์มาช่วยยิงคูซิโอฟรี อะไรเงี้ย หรือว่าเวทแรงหรืออะไรเงี้ยคือเราไม่ได้มีแบบ buff ตรงนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นอะ ใน combat fight อ่ะเราเลยใช้เลือกที่จะเป็นใช้ companion ที่แบบเร็วๆ เพราะว่ามันศูนย์ mana นะครับ เพื่อดึง tempo แล้วเพื่อทำให้เรา strong board แทบจะตลอดนะครับ ผมเลยเลือกใช้เป็นเซตนี้นะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูครับ วันนี้ผมเตรียมมา 4 เกมครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นสู้กับแฮกิตเบลล่าแล้วก็มีซูนะครับ อาจจะไม่มี mage เพราะว่าผมเลือกที่จะแบน mage นะครับ ยิ่งถ้าหยิบไปกับสเนปด้วยเนี่ย ถ้าคุณจะไปเล่นคู่กันเนี่ย ก็สเนปมันไม่ชอบ mage อยู่แล้วก็ต้องแบนนะครับ deck นี้ก็ เอาจริงถามว่าสู้ mage ได้ไหมก็ มันก็สู้ได้แต่ว่าก็ไม่ค่อยอยากไปสู้เท่าไหร่นะ มันน่าเบื่อยิ่งถ้าเจอ mage แบบว่าฟ้าผ่าแรงๆ อะไรประมาณนี้ นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปชมเกมกันเลย ผมเตรียมมาให้ดู 4 เกมนะครับอ่ะ โอเคครับ มาที่เกมแรกครับผมนะฮะ เจอกับซูนะครับ เลือด 3,900 นะครับ ก็ห่างกันเราประมาณเกือบๆ200 230 นะครับ มาถึงผมปล่อยเลยครับ ไปกระทืบหน้า 1 ทีครับ เขาก็ตั้ง golem มาบวกกับรอนสวนครับอ้าวชีวิตผมก็ ชิบหายอยู่ครับนะ เพราะว่า ไม่มีคูซิโอเมื่อกี้แต่ว่าผมเห็นคูซิโออยู่ top deck ครับผมก็เลยรีบใช้การ์ด1ใบครับเพื่อให้มันเด้งขึ้นมาแล้วคูซิโอแก้ครับแต่ว่าชีวิตก็ หนักอยู่ครับเพราะว่าโดน golem ไล่นะ ก็เลือกที่จะปูหนีออกมาครับ ตั้งบอร์ดนี่ครับโดนโถมหนักอยู่ครับสถานการณ์ อุ้ยเลือดตามด้วยครับนี่ปล่อยนกไปครับดู damage ครับ82เยอะนะครับเนี่ยทำ damage เรื่อยๆครับแล้วมันไม่มีใครทำ damage มันด้วยนะ แล้วก็รอนมาครับก็ตั้งรอนไปครับแล้วก็ตั้งระเบิดเลยครับจังหวะนี้เป็นจังหวะสวนกลับของผมแล้วนะครับ นี่ครับดู damage ไป2ดูเยอะนะดูตึ๊ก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 เห็นไหมไอ้เหี้ยอะไรกัน ขายผมว่าผมจะขายนกเหมือนเบสบอลนะครับ <laughs> ผู้นำแห่งภาคีนกชมพูนะครับ โอเคครับเขาก็ไอวี่เคลียร์เลยครับเพราะว่าบอกเขาตามนะครับแล้วก็ตั้ง golem มานะครับผมก็ยืนยิงเพื่อทำ damage นะครับแล้วก็เขาตั้งระเบิดผมก็ส่งบุกไปนะครับจังหวะนี้ แล้วก็มีตุ่นนะคอยฟาร์มเงินให้ผมเรื่อยๆ โอเคครับเป็นจังหวะผมโดนสวนกลับแต่ว่านี่ครับป้ากำลังจะมาครับผมรอมาป้าตรงมุมครับ เฮกออปุ๊บปล่อยนกไปครับ damage คูณ2ครับ นี่ครับ ดูครับผมยิงฟรีเรื่อยๆแล้วก็นกไปทำ damage ดู171ครับนี่คูณ2นี่ครับ นกนวดเรื่อยๆแต่ว่าแม่งบินอันนี้แม่งบินอะไรมันบินเข้ากองไฟนะครับผม แต่มันไปช่วยทำอยู่ตรงนี้อยู่ทางขวาก็ใช้ได้อยู่ครับ นี่ก็มาเคลียร์ไปโอเค โดน อันนี้ยิงตายไปไม่เป็นไรครับเราตั้งบอร์ดใหม่ครับ เบสบอลไปแล้วครับแล้วก็ golem ผมมาครับแต่ผมเลือกที่จะขอเคลียร์กล่องก่อนครับ แล้วก็ค่อยจ่าย mana มาสู้กับ golem ครับ แล้วเขาป้าสวนบ้างแต่ว่ารอนตัวที่4ครับมาครับนี่ครับรวบแบบตึงๆครับนี่คือข้อดีของ Twin ครับและเขาไม่มีแก้ครับก็รวบตึงๆ บวกกับเบสบอลทำ damage เรื่อยๆครับพร้อมกับ golem เดินไถครับ เขาก็ส่งบุ๊กมาเคลียร์ระเบิดเราเรื่อยๆนะ ผมก็ไม่เป็นไรครับผมปล่อยนกครับเพราะว่าช็อตนี้เขามีแต่บอร์ดภาคพื้นนะ ก็นี่ครับ ดู damage ดู damage ไป2ไป2ดู นกเคลียร์ golem อย่างไวเลยขนาดไม่มีระเบิดนะเพิ่งตั้งไปเมื่อกี้นะครับ เป็นไงขายนกยับยับเกมแรก โอเคครับเขาบุกสวนกลับมา
Surprise, motherfucker.
ครับผมได้รอนอีกแล้วครับรอนตัวที่3ครับผมบอกเลยว่า ซูผู้นี้ช่างโชคร้ายนะครับโอ้โหแล้วซูมันแพ้รอนอยู่แล้วนะครับ โดนรอนรวบตึงตลอดแล้วก็ golem บวกกับเบสบอลเล้าๆเรื่อยๆครับ แต่ดอกสุดท้ายไปยิงติดไอ้นี่นะครับ damage หายไปนะ ช็อตนี้ก็ชิวๆครับผมก็ปล่อยนกเรื่อยๆครับหมูไม่โดนด้วยนะหมูมันได้แค่ภาคพื้นนะครับ นี่ครับก็ปล่อยนกไปพร้อมกับระเบิด แต่ว่าช็อตนี้เขามีระเบิดมันเลยเคลียร์นกง่ายนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับเลือดเขาจะหมดแล้วผมก็เลยเดินมาเลยครับแล้วก็จี่เลยครับ ปล่อยไททันด้วยจีด้วยครับ ก็จบไปเกมแรกนะครับผมนี่ไงเจอหนุ่มมงกุฎนะฮะเดี๋ยวเราไปชมเกมที่2ครับผมมาครับเข้าสู่เกมที่2ครับเจอกับนีสตอมนะครับเลือด 4,000 นะครับเยอะกว่าผมแทบจะทุกคนที่หยิบมาเลยนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไปเหยียบหน้ามันก่อน1ทีครับ165ครับผม แล้วก็ส่งบุ๊กไปครับเขาไฟไม่ดีด้วยครับตอนนี้ผมกำลังดูอยู่ว่าเขาจะเล่นอะไรนะครับหมายถึงว่า companion ตัวแรกอะไรเงี้ย แต่ผมรู้สึกว่าไม่ใช่ครับผมตัดทิ้งไปแล้วว่าไม่ใช่คาซันด้าแล้วตอนนี้ผมคิดในใจว่าไม่รอนก็เฮอร์ไมโอนี่นะครับ เพราะว่าถ้าไอวี่ใช้ไปแล้วคาซันด้าปักไปแล้วเพราะงั้นเนี่ยเบลล่าก็จะเหลือแค่รอน1กับเฮอร์ไมโอนี่1นะครับผมก็พยายามถือ mana คูซิโอไว้อยู่นะครับดูจากทางซ้ายล่างได้ว่าเฮ้ยแม่งจะร้อนเปล่าวะแม่งไม่ร้อนนาทีว่ะช็อตแม่งโคตรน่ารอนเลยผมก็เลยคิดว่าแม่งเฮอร์ไมโอนี่แล้ว นะครับ ผมก็เลยเล่นปูเล่นเบสบอลแล้วผมก็ปล่อยรอเลยครับเพราะว่านี่นะตัว2เรามาแล้วตัว1ก็ยังไม่มาเลยคือเราเร็วมากลด cooldown ด้วยนะครับ แล้วผมก็โถมใส่เลยครับเนี่ยเห็นไหมนี่คือข้อเสียของ เรียกว่าข้อเสียดีไหมเรียกว่าไม่ค่อยนิยมแล้วกัน นะครับ meta มันอัปเดตนะมันจะไม่เหมือนคลิปเบลล่าที่ผมทำนะครับเบลล่าตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยเหมาะกับการเล่นสายฟ้า6แล้วก็เฮอร์ไมโอนี่1แล้วเพราะว่าไม่ค่อยกู๊ดนะครับมันจะเกิดจากการแบบนี้นะครับสถานการณ์แบบว่าไฟฟ้าอยู่ท้าย deck อะแล้วเราต้องใช้การ์ดเพื่อที่จะให้สายฟ้ามันขึ้นมาบนมือแล้วเราต้องรออีก6 mana ซึ่งกว่าจะได้ใช้ companion ตัวแรกเนี่ยคือผมมาตัวที่3แล้วคือ มันเสียโอกาสอะแทนที่จะแบบได้ใช้เลยแล้วก็ได้เล่นได้แบบไปทำอย่างอื่นต่อเนี่ยเขาเพิ่งจะได้ใช้เนี่ยป้าผมมาแล้วตัวที่3นะครับ จากนี้ผมก็เต้นเล้าตีเบสบอลไปก่อนครับผมรอเดเตอร์อะไรเข้ามานะครับแล้วเดี๋ยวผมค่อยป้าครับเพื่อที่จะเฮกเดเตอร์เขานะครับแล้วผมก็ตั้ง golem นะครับล่อสายฟ้าได้นิดหน่อย บวกกับตั้งระเบิดส่งบุ๊กกดดันนะครับก็ตาม step ครับ เขาก็ตั้ง golem มา defense นะแต่ว่าเราก็ระเบิดเรื่อยๆครับ จังหวะนี้เขามีระเบิดครับจริงๆจังหวะนี้ผมน่าจะเบสบอลไปข้างหลังน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่า นกมันโดนระเบิด2ทีมันจะตายนะครับ ไม่น่านกนะตอนนี้น่าจะเบสบอลก่อนแล้วค่อยนกที่หลังจะดีกว่านะครับนกจะตายยากกว่านี้ต้องไม่มีระเบิดต้องบอกต้องย้ำอีกทีนะครับถ้าใครจะพ็อปนกไปใช้ต้อง เคลียร์ระเบิดก่อน เพราะว่าไม่งั้นอะระเบิดมันเด้งโดนนก2ทีนกตายแล้วมัน ไม่ค่อยคุ้มนะครับมันจะเสียนี่ครับป้าเรามาอีกทีหนึ่งครับก็ ชิลๆสบายๆครับ damage คูณ2นุ่มๆฟาดเข้าไปทีละ152แล้วก็จบไปนะครับ นี่คือข้อเสียของ เฮอร์ไมโอนี่แล้วก็ไฟฟ้าในเบลลาทิกตอนนี้นะครับซึ่งเบลล่าตอนนี้ถ้าให้ผมแนะนำนะผมมองว่าตอนนี้ meta มันค่อนข้างเร็วขึ้นนะ มันถ้าเกิดว่ามันอยู่มือหนึ่งอ่ะมันโอเคมันจะรอดตัวไปนึกออกไหมเราก็แค่แบบว่าเฮอร์ไมโอนี่แล้วก็ฟ้าผ่าแม่งไปเลยจบแต่ว่าหลังจากนั้นอ่ะฟ้าผ่ามันก็จะเหมือนติดมืออ่ะแบบมันจะมีโอกาสได้ใช้ไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าจ่าย golem จ่ายบุ๊กจ่าย bomb แล้วถ้าเกิดคุณใส่เบสบอลกับปูอีกคือ mana คุณแทบไม่มีเล่นแล้วมันจะเป็น dead card ค้างบนมือนะครับ ก็เลยไม่ค่อยแนะนำเล่นเบสบอลไหลลื่นกว่าแล้วก็ทำ damage overall ได้เยอะกว่านะครับช่วงนี้ก็เบสบอลแทบจะทุก deck เลยนะลองเล่น rank ดูดิเบลล่าเจอ เบลล่าเบสบอลเยอะขึ้นเยอะครับนะครับช่วงนี้ โอเคจบไปเกมที่2ครับพอดีอธิบายเพิ่มนิดนึงนะเผื่อใครที่ เล่นเบลล่าอยู่ตอนนี้มาดูคลิปนี้ก็เผื่อไปปรับดูนะครับ โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเกมที่3ครับที่เกมที่3ครับเกมนี้เรียกกันเนวิลครับแต่ว่า เลือดเขาน้อยหน่อยนะครับผมเลือดเขาน้อยกว่าเรานะ2เกมแรกก็เลือดเยอะกว่าเราครับก็ไม่เป็นไรครับปล่อยไปเลยครับนี่ครับเขาตั้งเควินครับเพื่อที่จะปั๊ม stack ครับผมก็เลือกที่จะเบสบอลไปครับนี่เขาแยกล่างเลยนะไทม์เทอร์เนอร์ด้วยนะเป็นสูตรเป็นเนวิลสายแบบว่า เควินแล้วก็ไทม์เทอร์เนอร์นะครับอันนี้เขาระเบิดไม่ดีครับไม่โดนผมนะ ผมก็พยายามตีนวดเรื่อยๆครับก็เคลียร์ทางไข่ไปได้ครับ ซึ่งไททันผมยังไม่ตายเลยครับโอ้โหคือยืนยงคงกระพันมากผมเคยเห็นไททันด้วย15เว้ยผมดูแบบ เซิร์ฟ soft launch อะ เลือด1,200คือแม่งยืนจังก้านั่งจังก้าแม่งยืนมาเหยียบเหยียบเรื่อยๆอ่ะคือฆ่ายากมากครับ จังหวะนี้เขาต้นไม้ของพ่อมาครับผมก็ตั้ง golem บวกกับระเบิดไปครับแล้วก็ไล่ฟาดฟันต้นไม้ของพ่อไปเขา warp หนีครับแต่ว่า เราชิวๆครับนี่รอนผมมาแล้วผมรอกะว่าเขาลงอะไรสักอย่างเดี๋ยวผมจะรอนครับ แล้วเขาก็ลงเป็นไข่ก็มันดึงไม่ได้อยู่ดีผมก็เลยแบบว่าเรารอนแม่งไปเลยครับจะได้ไม่เสียโอกาสนะครับ เรียกคิดซะว่า tempo board แล้วกันอ่ะเขาแล้วเขาคาซันด้าต่อครับ บวกกับไข่ต่อครับหลังจากเขาเห็นรอนออกครับก็ ผมก็เลือกที่จะระเบิดครับแล้ว mana ผมหมดครับทำอะไรไม่ได้ครับต้องยอมโดนไข่ไปเพราะว่าเรารีบรอน tempo ไปเองนะครับช็อตนี้ นะครับ ไม่เป็นไรครับผมก็ลากมาครับแล้วก็เลือกที่จะคูซิโอทิ้งครับเขาก็เอ็กโพโซแคนเซิลครับผมค่อนข้างเสียหายเยอะอยู่แต่ว่าเลือดผมยังนำอยู่เท่าหนึ่งครับ 1,700 ต่อ 3,400 นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับรอป้ามาครับผมก็ป้าไปบวกกันนกครับเพราะว่าเขาไม่มีระเบิดนกนี่จะเก่งมากเพราะว่าเขาจะฆ่ายากนะครับนี่ครับดู damage นกครับดูจิ๊กจิ๊กบินไปจิ๊ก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  นะครับ แต่เขายิงธรรมดาแรงครับเพราะว่าเขาเควินด้วยนะก็เลยคิวเคลียร์นกยิงประมาณ3ฮิตไม่เป็นไรครับผมก็ป้าบวกเบสบอลนวดเรื่อยๆครับส่งบุ๊กไปเปิดหมอกแล้วก็ช่วยในการทำ damage ใส่ไข่นะ แล้วก็เคลียร์ไข่แมงมุมด้วยนะครับ เขาวางต้นไม้มาครับแต่ไข่เขาหยุดฮิวแล้วผมโถม golem ต่อครับเพื่อให้ป้าได้เอฟเฟกต์นะครับ นี่ครับแล้วเหยียบไข่แตกครับส่วนป้าเหลือการ์ดอีก2ใบครับผมนกต่อครับ tempo ต่อเขาพยายามเคลียร์ป้าไม่ได้ golem ฟรีครับไม่ทันนะครับใบสุดท้าย ก็ไม่เป็นไรครับนี่ครับ ไททันพุ่งเข้าไปเหยียบครับโอ้โหแล้วผมก็เบสบอลนวดเรื่อยๆครับ เนี่ยแล้วก็นกไปเคลียร์ไข่แมงมุมข้างหลังครับเขาไข่มังกรต่อผมส่งบุ๊กไปแทงครับ แล้วก็เบสบอลซัดเรื่อยๆเขาก็แดเนียลมาฮิวนะ โอ้โหแล้วก็หมอกหนีด้วยครับ จังหวะนี้ แล้วไททันผมมารัวจัดเอาผม golem เปิดหมอกครับ แล้วก็โยน bomb แล้วไททันเข้าไปเหยียบครับ เข้าไปไดเข้าไปเบสบอลนวดอัดอุตลุดครับ ไม่สนครับ เขาก็เอาต้นไม้ของพ่อมาบังนะ ดู damage เบสบอลดิ คือมันแบบยิ่งถ้าโดนเป็นลายคือ damage มันเยอะมากนะ แบบโดนหลาย ๆ ตัวในลายเดียวกัน นี่ครับไข่อีกครับ ผมก็ปล่อยนกไปครับ นกก็ fear ครับพัตันด้าเดินหนีนิดนึงครับ ไม่ได้ยิงครับ แต่นกตัวนี้ก็จะโดนยิงฟรีไปครับ แต่ว่าไข่มันอยู่ตรงนี้แล้วได้เปิดหมอกก็โอเคครับ ผมเลยคูซิโอเคลียร์ไปเลยนะครับ เราเลือกเขาน้อยแล้วก็โดน fatigue เรื่อยๆครับ ไม่เป็นไรครับผมก็ชิวๆแล้วเจอไททันตัวที่ 4 ครับ ผมก็ปล่อยไปเหยียบต้นไม้แล้วที แล้วคือไม่มาแต่ไททันไม่รออะไรไม่ก็ไม่มานะป้าก็ไม่มา คือไม่มาไททันมานั่งเออนะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับ ก็จบกันไปครับ เรากดดันต้นเกมได้ดีครับ แล้วก็ไม่ให้เขาเนี่ยได้ฟูมฟักเลยมีแค่ช็อตเดียวที่เขาได้ฟัก เพราะว่าผมเลือกที่จะรอน tempo แล้วเขาก็ ชิงจังหวะนั้นเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับก็ นำไปนะไปดูเกมสุดท้ายกันครับผมนะ เจอแฮกิตนะครับ เกมนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนเองครับ เจอกับเพื่อนผมเองใน rank นะครับผมนะ DWT นะครับอดีนะครับ 17.7K นะครับ โอ้โห แม่งจะน็อกรอบ 2 รอบผมแล้วนะครับผม ก็เจอกันนะครับ เกมนี้หยิบมาเพราะว่านอกจากว่าเราจะชนะแล้วเนี่ย เราจะได้เห็นนี่ด้วยครับ ว่า Twin late game มันเป็นยังไงนะ แต่ว่าหนักอยู่ครับ เปิดไปไม่ได้เหยียบนะครับ โดนไอวี่1นะครับ ซึ่งไอวี่1อ่ะเป็นอะไรที่ deck ผมไม่ชอบมากๆเลยนะ เพราะว่า เรานอกจากเราเสียฟรีแล้วตัวหนึ่งเนี่ยเราต้องมาเคลียร์ไอวี่อีกเลข400 คือเขามีboard tempo ค้ำอีกนะครับ ก็คือค่อนข้างหนักอยู่ครับ เริ่มเปิดมานะครับผมก็เบสบอลครับพยายามนวดทำ damage ไปเรื่อยๆครับ ทั้งไอวี่ทั้งตุ่นนะครับ ดีนตั้ง golem มาครับ golem 13 นะครับ พร้อมกับไวอาก้ามาแล้วผมก็ตั้งระเบิดครับ มีระเบิดบวกปูนิดหน่อยครับ ก็ช่วยทำ damage ได้นิดหน่อยนะ แล้วก็รอเรามาครับ เลือกที่จะรอเลยครับช็อตนี้ รอเราได้ตันครับ โอ้โห แล้วผมตั้ง golem ต่อครับ เพื่อสร้างความกดดันครับ ส่งบุ๊กไปเคลียร์ระเบิดข้างหลังครับ บอร์ดเหมือนจะเริ่มกลับมาครับ แต่กลายเป็นว่า รอนเข้ามาเหมือนกันนะครับ ก็ไม่มีแก้ไปนะครับ ก็โดนรอนสวนเหมือนกัน โอเคครับ บอร์ดกลับมาเสมอกันนะครับ แต่ว่าดีนตั้งมาอีกแล้วครับ golem 13 ครับ ผมก็เลือกจะเบสบอลแล้วเต้นเล้าต่อครับ ตอนนี้ผมรอป้ามาครับ เพราะว่าอย่าลืมครับว่า companion เราจะมาเร็วกว่าฝ่ายตรงข้ามเสมอนะครับ แล้วผมก็ลากมาครับนี่ครับ แล้วผมป้าเป็นลายเดียวกันครับ แล้ว เบสบอลซัดไปครับแต่ดีเลยที่จะหยุดแต่ว่าเราได้ตีเบสบอลดอกสุดท้ายไปก่อนนะ แล้วก็ปล่อยนกมาครับ นกก็ ช่วยทำ damage ครับ เขาพยายามจะเคลียร์ป้าครับผมปล่อยบุ๊กส่วนบุ๊กครับเพื่อที่จะไม่ให้ป้าตายครับขอ value อีกสักหน่อยก็ยังดี นี่ครับแล้วมาได้ damage ช่วงนี้เยอะครับเพราะป้าเหลือ20ไม่ตายแล้วทีครับดีนตั้ง golem มาผมเบสบอลพยายามอย่ามายุ่งกับป้าผมพยายามมายุ่งกับป้าผมเรียบร้อยครับป้าตายไปก็ไม่ได้ golem แต่ว่าก็ได้เรื่องของ value นะแต่ไม่เป็นไรครับนี่ครับมาอีกหนึ่งครับ ปล่อยนกบวกกับไททันครับนกก็บินปั่นป่วนไปเรื่อยนะ ถ้าเขาไม่มีระเบิดเนี่ยเขายิ่งเขาอยู่ไกลเนี่ยเขาเคลียร์ยากเลยครับ เขาจะเคลียร์นกยากนะถ้าเขาไม่มีระเบิด ช็อตนี้ครับผมก็พยายามเบสบอลเคลียร์ระเบิดเขาตลอดนะ ไททันก็รอด damage ได้เยอะครับแล้วก็นกนี่ดูนกช็อตนี้นี่เห็นไหมดูอันนี้นกเขาไม่มีระเบิดดีนต้องยอมจ่ายอินซินิโอเลยนะครับโอ้แล้วนกแม่งบินไปตรงอินซินิโอพอดีนะตายคู่แต่ก็เคลียร์ golem ได้ไปหนึ่งตัวก็ไม่แย่ครับ แล้วไททันผมมาอีกครับก็เหยียบเคลียร์ไปครับ <laughs> มันมาเรือจัดแล้วตัวต่อไปจะเป็นป้ามะละกอนะครับผม ตอนนี้ผมก็ตั้ง golem นะครับนี่เดี๋ยวรอวิ่งไปกับไททันนะครับ นี่ครับเหยียบ บุกเหยียบบุกไปครับ ดินก็ golem มาอีกทีหนึ่งครับผมรอครับตอนนี้ เบสบอลไปครับปูเหลาเรื่อยๆครับ ทำ damage เรื่อยๆ damage overall เยอะครับเราตั้งระเบิดครับ เขาก็ตั้งระเบิดเหมือนกันครับนี่ครับเราทำ damage บวกกับเคลียร์กล่องในครั้งในแบบว่าที่ เรียกว่าใน same time อ่ะ นี่แล้วเดี๋ยวป้าเรามาครับจังหวะนี้ ป้ามาบวกกับนกครับนี่ดูนกไล่เคลียร์ครับ171อึกอักอึกอักดู damage โอ้โห ดูครับเนี่ยถ้าไม่มีระเบิดดูนกดูนกดูนกก่อนนี้ ดูเนี่ยดูฮีโร่ไม่ตายเหลือหนึ่งแล้วดูทำ damage เรื่อยๆครับ เรียบร้อยครับ คือถ้า เราแบบว่าเคลียร์ระเบิดได้ตลอดแล้วเราใช้ตอนที่เขาอีกฝ่ายมีระเบิดอ่ะ คือแม่งค่าแบบแม่งช่วย เคลียร์ golem ดีมากนะ คือตอนผมใช้แรกก็ไม่ได้ดีขนาดนี้นะอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนั้นแบบว่าโดนระเบิดเยอะมั้งยังไม่รู้จังหวะการใช้นะครับแล้วก็เมื่อกี้มันโดน fatigue ด้วยดีเลือดเหลือน้อยด้วยนะครับก็ผมก็คูซิโอดีนไปเรียบร้อยนะครับก็จบกันไปเกมที่4ครับก็จบไป replay นะครับ4เกมที่จัดมาให้ดูนะครับวิธีการใช้ก็แอบขายนกชมพูไปด้วยนะครับก็ลองไปใช้กันดูนะครับในกับ deck Twin แล้วก็ deck ซูก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็แฮกิตบังลิตถ้าเกิดว่าไม่ได้เล่น ต้องดูครับบังลิตเขาก็อาจจะแอบ tech ไว้นะครับเผื่อไว้สู้กับพวก golem นะครับ ลองดูครับเพราะพวกยูก็ใส่กันอยู่นะอันนี้มันบวก2ผมก็เลยลองหยิบกลับมาใช้แล้ว รู้สึกว่ามันโอเคนะครับมีจังหวะการใช้ใน replay ที่เอามาให้ดูด้วยนะครับ ก็ไปลองกันดูครับ Twin นะครับ ไม่คิดว่าวิเลจจะดีขนาดนี้นะคือมัน อาจจะเป็นเพราะว่าผมถนัดการเล่น deck ที่แบบว่าสไตล์ tempo บุก control board เรื่อยๆด้วยนะครับ ตั้งแต่เกมการ์ดอื่นๆแล้วนะ พอมาเล่นอันนี้ผมก็เลยถนัดพวก deck สไตล์นี้แหละ สไตล์นี้สเนปเบลล่าอะไรเงี้ยคือเล่นแล้วเข้ามือมากนะครับ อย่างเนวิลเนี่ยผมเล่นไม่เป็นเลยนะ คือเล่นแล้วแบบแม่งแพ้เยอะชิบหายนะครับ <coughs> อาจจะเป็นเพราะว่า meta ช่วงเนี้ยเนวิลก็ไม่ค่อยดีด้วยแหละ บวกกับผมเล่นไม่ค่อยดีด้วยผสมกันยิ่งแย่เลยครับ นะครับ <coughs> ส่วนแฮร์รี่เนี่ยลองมาก็ พอใช้ได้นะครับ เวทผมประมาณ 10 11 มี 12 บางใบนะ ก็ พอเล่นได้อยู่ครับ แต่ว่ายังเหนื่อยอยู่นะ เจอโกเลมลองเจอดีนไปเกมหนึ่งก็ไม่ไหวครับ เหมือนจะไหวแต่ไม่ไหวนะ ต้องอีกนิดนึงนะครับ เนี่ยเลยคิดอยู่นะทำ Twin เสร็จจะทำอะไรต่อครับเนวิลก็ win rate ไม่ค่อยดีในช่วงนี้นะ แนะนำไปเดี๋ยวไป rank ร่วงกันนะครับแฮร์รี่ก็เหมือนกันนะแฮร์รี่เนี่ยผมบอกเลยว่า คือแนะนำไปเนี่ย rank ร่วงมากกว่าขึ้นแน่นอน เพราะว่ามันเจอได้แบบน้อยมากๆ แล้วผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ย เลเวลไม่เท่าก็น้อยกว่าผมนะ หมายถึงเลเวลการ์ดอะ เลเวลการ์ด spell อะซึ่งเอาไปเนี่ยไม่ work แน่นอนนะครับ โอ้โห ก็เลยคิดอยู่ว่าจะทำอะไรต่อดีนะ โอเค ยังไงก็เอาไปลองกันดูครับ Twin เพราะว่าหลายคนเนี่ยขอมามากนะ ทั้ง Comment ทั้งมาพูดใน stream สดนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า ชอบ character ของ Twin หรือเปล่าไม่แน่ใจ เลยอยากเล่นกันนะครับ ก็จัดมาให้แล้วเรียบร้อยเอาไปลองใช้กันดู คิดว่าน่าจะ โอเคนะ เท่าที่ผมเล่นผมรู้สึกว่าเหมือนตอนสเนปเลยนะ คือมันเซอร์ไพรส์แบบว่า เฮ้ย win rate มันดีกว่าที่คิดว่ะ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นเพราะว่าจัด deck มาได้โอเคสู้กับ meta ได้โอเคได้ดีด้วยนะครับ ก็เลย ไหลลื่นด้วยสไตล์ผมเล่นถนัดแนวนี้ด้วยนะครับ ไปลองกันดูครับ ยังไงก็ฝาก Comment ติชมกันได้นะอยากได้คลิปอะไรเพิ่มหรือว่า ไต่ rank แล้วเอาไปลองดูคลิปแล้วไปลองใช้แล้ว rank ขึ้นอะไรเงี้ยก็คือ โอ้โหผมอ่านแล้วผมดีใจมากนะที่ทุกคน rank ขึ้นกันนะครับ ก็ไต่กันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็น่าจะแซงผมแล้วนะครับผมลอง deck แม่งอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> เล่นก็น้อยอยู่แล้วนะครับยังจะมาลอง deck อีกก็ชนะบ้างแพ้บ้างนะ rank ก็เลยไม่ได้ขึ้นยังไม่ได้ตั้งใจจริงจังไต่แล้วก็ทำคอนเทนต์ตรงนี้อยู่ นะครับโอเคก็ขอบคุณมิตรจิตมิตรใจของทุกๆคนด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนที่มารับชมมากๆนะครับตอนนี้ผมมา stream ที่ YouTube แล้วนะครับก็ นอกจากดูคลิปแล้วเนี่ยมี live stream สดย้อนหลังหรือ stream สดก็มารับชมกันได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า stream หน้านะครับขอบคุณทุกคนมากครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ